แล้ว ทุกคน เพราะว่ามาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะพบกับแพรวาในช่อง Pajanina เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือแพรกำลังจะออกไปช็อป ช็อปอะไรแพรจะไปดูแว่น กรอบแว่นร้านแว่นสายตา จะไปตรวจสายตามา ตอนนี้กำลังจะไปสั่งแว่นก็เลยให้ดูว่าในเมืองเขาก็ได้มีการปลดล็อกแล้วเนาะ ปลดล็อก เกือบทุกอย่างอะจ้ะแต่ว่า ก็ยังระยะห่างทางสังคมก็ต้องเว้น นะ ร้านคงร้านค้าก็จะเปิด เริ่มวันจันทร์หน้าก็จะมีการ คาเฟ่ร้านอาหารก็จะเปิดอันนี้เป็นบรรยากาศในเมือง Genk จ้ะพี่น้อง ถ้ากำลังจะเดินไปร้านแว่น ให้ดูคนก็ออกเริ่มออกมาวันนี้อากาศดีนะ ฝรั่ง เห็นไหม อันนี้ฝั่งนี้คนยังจะไม่เยอะเพราะว่ามันต้องไปออกไปซอยนู่นถึงจะร้านมันจะเยอะแต่ว่า ร้านแว่นมันอยู่ตรงนี้จ้ะทุกคน ไหนวะ แถวนี้แหละ อ๋อ นะ ร้านไอศครีมอยู่คนต่อแถว ร้านไอศครีมจ้ะอากาศดี วาสช็อป อ๋อนี่ไง ไปดูกรอบน่ะ ส่วนเลนน่ะ ก็ต้องดูว่าเขาใส่ให้เลยได้ไหมเพราะว่ามีใบจากหมอ ไปทางนี้ร้านช้อปปิ้ง คนเยอะจ้ะ เรียบร้อย อาทิตย์หน้าสั่งแล้ว เรียบเอ่ออะไรนะก็จะบอกว่า สั่งแล้วเรียบร้อย ดูค่ะคนอย่างเยอะ ข้างหลังค่ะ ประมาณเขาจะโทรไปบอกถ้าแว่นเซ็ตอ่ะก็คือวันนี้มันเลือกเลือกเฟรมเลือกวัดอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะ โอ้ปลาชุดสีแดงสวยจังเลยเนี่ย ก็นั่นแหละเขาจะโทรไปบอกเสร็จแล้ว เบิกจาก How much I get back from Securitas? forty euro.
Misschien, hè?
Wow.
What do you
Nee, ik kreeg toch ook terug?
Hm?
Nee, nee.
Heeft hij ook zo glazen?
Oh, je hebt already two, three years.
For the blue one.
Mm.
But no strength for the eye.
ไปแค่ก็จะไปต่อเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวขึ้นในรถก่อนเราจะเล่าให้ฟังว่าตาเป็นอะไรทำไมถึงจะต้องใช้แว่นนะนั่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แต่คนเยอะจริงๆเห็นไหมคนเยอะมากทุกคนออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์นอกนอกบ้านนี่นี่หลังนู้นแพ้เคยอยู่หลังเนี่ยนะอพาร์ตเมนต์หลังนี้ทุกคนเห็นไหมตึกสีขาวอ๋อนี่ไหนอะนี่เออตรงมือเนี่ยเห็นไหมนั่นแหละอพาร์ตเมนต์แพที่เคยเคยอยู่ตอนนี้ก็ยังนี่ให้เขาเช่าอยู่นะอู้ปะสุปะสุนั่นแหละเมืองนี้แล้วก็อีกหลังนึงอยู่อีกฝั่งนึงก็ให้เขาเช่าอยู่เหมือนกันเพราะว่าแพย้ายไปอยู่บ้านก็เป็นรายได้นิดๆหน่อยๆของป๋าเพิ่มไปจ้ะเป็นอันหลังที่ให้ดูเมื่อกี้ในหนึ่งห้องนอนเนาะแต่ว่าเอ่ออีกหลังหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเมืองอะสองห้องนอนนี่จ่ายค่าจอดรถกันก็ต้องลงไปข้างล่างอ๋อเดี๋ยวแบบไม่ได้ไปเดินไหนดอกวันนี้เพราะว่าจะต้องไปเยอรมันชายแดนโควิดนู่นนี่นั่นอะไรก็เปิดหมดแล้วตอนนี้ทุกคนเปิดหมดแล้วเหลือแต่ร้านอาหารก็จะเปิดวันจันทร์ก็ยังต้องรักษาระยะห่างทางสังคมก็คือหนึ่งเมตรครึ่งแต่ร้านอาหารร้านค้าอะไรเงี้ยเปิดได้หมดเรียบร้อยแล้วจ้ะหัวแฟก็ติดหนกนิดหนึ่งหมดไปห้าร้อยค่าค่าเลนค่าเลนค่าเฟรมค่าค่าอันเนี้ยกรอบแว่นใช่ไหมแล้วก็เฟรมสี่ร้อยหกสิบหกประมาณหมื่นห้าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทประมาณนั้นเลยก็ถือว่าแพงมันแพงก็กรอบมันเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพอได้มาเลยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าไปซื้อกรอบอันไหนให้ดูแว่นซึ่งพไปหาหมอตาพไม่ได้เล่าให้ทุกคนฟังนะว่าวันนั้นไปหาหมอว่าเดี๋ยวพี่จะนี่นะเดี๋ยว ไปไปหาหมอ ด้วยความที่ ด้วยความที่ตาแพ้ แต่งงานกับยายเอาไม่ใช่ แพ้เจ็บตา ทุกเช้า เจ็บจ้ะมันจะเจ็บแบบ เพราะว่าด้วยความที่ตอนกลางคืนน่ะ แพ้ก็จะ ใช้คอมใช่ไหมตัดต่อคลิปนู่นนี่นั่น แล้วก็เล่นคอมเยอะอะไรเงี้ย แพ้ก็เลย รู้สึกว่าตามันล้าตอนนี้ก็หยอดตาอยู่จ้ะต่อหยอดตอนเช้า หมอบอกให้หยอดวันละหกรอบจักจะไปหยอดตรงไหนหกรอบเนาะก็เลยได้หยอดวันละสองสามรอบจ้ะ แต่มันก็ยังดีขึ้นแต่ว่าแพ้ก็เลยคิดว่า เออถ้าควรจะต้องใส่แว่นแล้วอะไรเงี้ย หมอก็เลยบอกว่าสั่งเป็นแว่น แว่นสายตาให้เนาะเอาไว้เวลาทำงานหนาคอมอะไรงี้ ก็ได้เลยจ้ะก็สรุปว่า วันนี้ก็เลยมา สั่งแว่น เพชรต้องมารับ อาทิตย์หน้า โอ้ไม่ถึงง่วงแล้วเพเพง่วงมัดปีมัดวันพี่น้อง ง่วงคักง่วงแน่ ง่วงง่วงจนอันนี้เพแต่งนะทาแป้งอย่างเดียวเลยนะนี่ทุกคน เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่ง จะมาอัปเดตให้ดูว่าใช่ครีมของ ยูสลิน แล้วผลลัพธ์แตกต่างเกิดขึ้นอะไรบ้างอะไรอย่างงี้เนาะโอ้แดด อ้าว I wear your sunglasses.
Thuis.
ฮะ
Thuis.
Hey, Thuis where? Home.
Close. Close.
Oh, that is for in the closet.
I always forget.
I have to leave in the car. เหนื่อยไม่ได้เหนื่อยอะไรหรอกทุกคนพวกเราไม่เป็นแบบ งานก็ทำคือเก่า มันก็ทำงานตอนเย็นมาก็ทำบัญชี ตกคืนมาก็ ตัดคลิปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะ แต่มันก็เป็นยังไงไม่รู้ มันก็เหมือนเดิมนะงานก็ทำเท่าเก่ามันย้อนเท่าลง เป็นย้อนเท่าลงก็เลยนี่แหละจ้ะ อืม มาทวิน
Black one.
เป็นย้อนเท่าลงก็เลยคักอยู่จ้ะ เหนื่อยง่วงแล้วง่วงอีกจ้ะกินทำยังไงก็ไม่อิ่มนอนยังไงก็ไม่อิ่มสักทีอันนี้แบบวันที่แพ้อาทิตย์นี่อยู่เป็นวันเสาร์เนาะไปทำงานเจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงแล้ว เลิกงานตอนเที่ยงกลับมากินข้าวเสร็จหลับ หลับเป็นบ่ายสามจ้ะพี่น้อง ก็อาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ออกมานี่จ้ะตอนนี้จ้ะ ก็จะต้องมานี่ปุ๊บเราก็จะต้องไปเอ่อ ศพ ก็จะต้องก็จะไปเยอรมันต่อคือตอนนี้เบลเยียมกลับมา เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะกลับมาเปิดเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะ Almost one hundred percent everything back open only restaurant and cafe
Next week.
อาทิตย์หน้า the next week is complete un unblock unlock
No, the for the concert really, you know.
เออก็เหลือแต่คอนเสิร์ตหรือว่างานที่
Fitness not open yet.
เดี๋ยวว่า next week
Also, yeah.
Nanny say Nanny waiting เออ อาจจะไปฟิตเนสด้วยแหละ อาจจะ work less work half day ก็พอ อาจจะไป chilling fitness โอ make video ดีไหมทุกคน แค่ว่าจะลดชั่วโมงทำงานลง แต่เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันคลิปหน้า ว่าทำไมเพราะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ลดลงเนี่ยนะแต่ว่าคิดว่าจะลดอีก เพราะรู้สึกว่าร่างกายเจ้าของ เอาพูดตรงๆเลยก็คือ รายได้น่ะแพรก็หาได้จากทางอื่น เยอะแล้วเนาะ คือรายได้แพรน่ะมันเกินพอแล้วจ้ะมันเหลือใช่แหละเอาจริงๆ แพรก็เลย อยากจะ ให้ร่างกายมันได้พักผ่อนเยอะกว่านี้แต่ว่าก็ไม่หยุดเลยอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้หรอกจ้ะแพรถึงบอกว่าแพรอยู่บ้านเฉยๆแพรก็เลยจะลงก่อน เพราะว่าตอนนี้อย่างเมื่อก่อนแพรไม่ได้ทำ YouTube แพรไม่ได้มีอะไรเลยทำอะไรเลยไงแพรก็เลยออกไปทำงานเพราะว่าไปอยู่ข้างนอกอยู่เฉยๆไม่ได้แต่ตอนนี้แพรเริ่มทำ YouTube แพรก็เริ่มมีงานใน YouTube ขึ้น ให้ทำในถ่ายวิดีโอทำนู่นทำนี่เนาะมันก็ถือว่ามันก็ยุ่งเออเขาเรียกว่าอะไรมีอะไรให้ทำแล้วหลายชั่วโมงต่อวันแล้วอะไรเงี้ย แพรก็เลยว่าแพรจะลดทำงานเหลือจะครึ่งวันแต่เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันคลิปหลังนั่นแหละคลิปนี้ไว้นั่งไป เล่าให้ฟังว่าแพรไปตัด อ่าไปตัดแว่นมานี่นะ สั่งลงสั่งเลนอะไรเรียบร้อยแล้วจ้ะก็เดี๋ยว อาทิตย์หน้าจะมาใส่ให้ดูว่าเป็นยังไง นั่นแหละ ไปเลยจ้ะคลิปนี้ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เยอรมันคลิปต่อไปจ้ะ บายบายบายสวัสดีค่ะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ไปว่านะใครไม่ชอบก็บายนาจ้ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ